สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับธีระพลคนบ้านนอกนะครับ วันนี้พามารู้จักกับสัตว์เลี้ยงนะครับสองตัวนี้นั่นก็คือเจ้ากระต่ายน้อยนั่นเองนะครับ อาหารของเจ้ากระต่ายน้อยนั่นก็คือหัวอาหารธรรมดาแล้วก็ผักบุ้งและหญ้านั่นเองครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาชอบและโปรดปรานมากที่สุดนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราต้องดูแลรักษานะครับ ไม่ให้เขาเจ็บป่วยได้ง่าย ๆ ก็คือสุขภาพอนามัยของเขานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำดื่ม หรืออาหารก็ตาม สัตว์พวกนี้อาศัยอยู่ในป่านะครับ เป็นพื้นฐานทุกวันนี้นะครับ ผมจะเป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ เป็นสัตว์ที่ประจำบ้านนะครับ หลายบ้านอาจจะมีกระต่ายน้อยไว้เลี้ยงดู ไว้เป็นเพื่อนไว้ชมยามแก้เหงาได้นะครับ ไม่มากก็น้อย ลักษณะนิสัยของเจ้ากระต่ายน้อย ชอบวิ่งเล่น ร่าเริง สนุกสนานนะครับ กระต่ายไม่ชอบอากาศร้อนมากจนเกินไปนะครับ เมื่ออากาศร้อนมากจนเกินไปต้องการน้ำมากเป็นพิเศษ แต่ถ้าหากว่าขาดน้ำเมื่อไหร่ก็คือ นั่นก็คือการสูญเสียชีวิตของเจ้ากระต่ายนั่นเองสำหรับผู้ที่สนใจจะเลี้ยงกระต่ายนั้น ต้องศึกษาข้อมูลก่อนนำสัตว์มาเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายหรือสัตว์อื่นๆก็ตาม การรู้ข้อมูลในการเลี้ยงสัตว์นั้นเป็นสิ่งที่ดี เพราะจะทำให้เรารู้ว่าสัตว์ตัวนี้ดำรงชีวิตอย่างไร อาหารแบบไหน และอุปนิสัยเป็นเช่นไร ถ้าเราศึกษาหาข้อมูลแล้ว เราก็สามารถนำสัตว์ต่างๆมาเลี้ยงได้ โดยง่ายและปลอดภัยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอาหารของเขา ลักษณะที่อยู่อาศัยของเขา หรือว่าอุปนิสัยส่วนตัวของสัตว์แต่ละชนิดนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ธีระพลคนบ้านนอกด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็นำกระต่ายน้อยน่ารักมาฝากทุกท่านนะครับผมสำหรับใครสนใจก็หาซื้อหาเลี้ยงได้นะครับ ตามความชอบนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ